ทีนี้เรามาดูการค้ำประกันการทำงานบ้างครับ การค้ำประกันการทำงานเนี่ยถือว่าเป็นการค้ำประกันหนี้ในอนาคตครับ กรณีดังกล่าว เราจะเห็นว่าเป็นการค้ำประกันการชำระหนี้ค่าเสียหายที่ลูกจ้างอาจทำให้เกิดความเสียหายแก่นายจ้าง ซึ่งตามปกติผู้ค้ำประกันจะทำสัญญาค้ำประกันในวันที่ลูกจ้างเข้าทำงานหรือหลังจากวันที่ลูกจ้างเข้าทำงาน แต่ผู้ค้ำประกันอาจทำสัญญาประกันไว้ก่อนที่นายจ้างจะตกลงจ้างลูกจ้างก็ได้ เพราะเป็นการค้ำประกันหนี้ในอนาคต ในการวินิจฉัย ถึงความรับผิดของผู้ค้ำประกันถ้าไม่มีข้อตกลงกันไว้เป็นอย่างอื่นศาลฎีกาจะพิจารณาว่าลูกจ้าง คนที่มีการค้ำประกันนั้นมีหน้าที่ทำงานอะไรมีภาระงานอะไรให้นายจ้าง ถ้ามีการทำความเสียหายกับนายจ้างในขณะที่เป็นลูกจ้าง ในภาระงานนั้นผู้ค้ำประกันต้องรับผิดแต่ถ้า ทำความเสียหายแก่นายจ้างขณะที่ลูกจ้างไปทำภารกิจอื่นนอกเหนือไปจากหน้าที่นอกเหนือจากภาระงานของลูกจ้างแล้ว ผู้ค้ำประกันไม่ต้องรับผิด ผู้ค้ำประกันไม่ต้องรับผิด สำหรับจำนวนค่าเสียหายที่ผู้ค้ำประกันจะทำสัญญาค้ำประกันได้นั้นต้องไม่เกิน60เท่าของอัตราค่าจ้างรายวันโดยเฉลี่ยที่ลูกจ้างได้รับ พิพากษาฎีกา 82/2560 นะครับ ลองดูคำพิพากษาฎีกา 1373/2513 โดยที่ประชุมใหญ่ครับคดีนี้ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าการทำสัญญาค้ำประกันบุคคลเข้าทำงานโดยปกติ ย่อมเป็นที่เข้าใจกันว่าผู้ค้ำประกันจะต้องรับผิด ต่อเมื่อลูกจ้างทำให้เกิดความเสียหายแก่นายจ้างเฉพาะในหน้าที่การงานของลูกจ้างเท่านั้น ถ้านายจ้างประสงค์จะให้รับผิดตลอดไปถึงการกระทำนอกหน้าที่นอกภาระงานของลูกจ้างด้วยก็ชอบที่จะระบุไว้ให้ชัดเจนในสัญญาค้ำประกัน จำเลยเป็นผู้ค้ำประกัน A เข้าทำงานเป็นลูกจ้างของโจทก์ตำแหน่งหัวหน้าช่าง เครื่องไฟฟ้าเนี่ย ระหว่างทำงานเป็นลูกจ้างโจทก์ A ขับรถของโจทก์ไปชนรถผู้อื่นเสียหายและบาดเจ็บเนี่ย มีคนบาดเจ็บ ทำให้โจทก์ถูกฟ้องถูกไหม โจทก์ใช้ค่าเสียหายแก่บุคคลดังกล่าวไปครบถ้วนกระบวนความแล้วโจทก์จึงมาฟ้องคดีนี้ แต่ไม่ได้นำสืบว่าการที่เอขับรถยนต์ของโจทก์ไปก่อเหตุ ก่อให้เกิดความเสียหายนั้น ได้กระทำในทางการที่จ้างหรือในหน้าที่หัวหน้าช่างเครื่องไฟฟ้า หรือไม่ ในกรณีนี้จำเลยจึงไม่ต้องรับผิดตามสัญญาค้ำประกัน คำพิพากษาฎีกาที่ 1483/2527 คดีนี้ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าจำเลยที่สอง ค้ำประกันการเข้าทำงานของจำเลยที่หนึ่งในหน้าที่พนักงานขับรถยนต์ของโจทก์ โดยค้ำประกันเฉพาะกรณีที่จำเลยที่หนึ่งปฏิบัติ โดยเฉพาะ กรณีที่จำเลยที่หนึ่งปฏิบัติหน้าที่ราชการบกพร่องเป็นเหตุให้รถยนต์หรือทรัพย์สินของโจทก์ชำรุดเสียหายหรือในกรณีที่ต้องชดใช้ค่าเสียหายอันเกิดจากจำเลยที่หนึ่งทำละเมิดต่อบุคคลอื่น หมายถึงความเสียหายที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานขับรถโดยเฉพาะ การที่จำเลยที่หนึ่งนำใบสำคัญเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลซึ่งเป็นเอกสารปลอมไปเบิกและรับเงินจากโจทก์อันเป็นการละเมิดต่อโจทก์นั้นศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ความเสียหายดังกล่าวเกิดขึ้นนอกเหนือจากที่ระบุไว้ในสัญญาค้ำประกันจำเลยที่สองซึ่งเป็นผู้ค้ำประกันไม่ต้องรับผิด คำพิพากษาฎีกาที่ 2393/2527 ครับคดีนี้ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า โจทก์จ้างจำเลยที่หนึ่งให้ทำหน้าที่พนักงานขายตั๋วรถโดยสารจำเลยที่สองเข้าค้ำประกันการทำหน้าที่ดังกล่าวศาลฎีกาวินิจฉัยว่าปกติย่อมเข้าใจได้ว่า ถ้าจำเลยที่หนึ่งทำความเสียหายแก่โจทก์เฉพาะในการทำงานตามหน้าที่เท่านั้นจำเลยที่สองจึงต้องรับผิดในฐานะผู้ค้ำประกัน เมื่อต่อมาปรากฏว่าจำเลยที่หนึ่งไม่ได้ทำหน้าที่ขายตั๋วรถโดยสารแต่ไปทำหน้าที่นายตรวจตั๋วไม่มีหน้าที่ขับรถจำเลยที่หนึ่งขับรถโดยสารของโจทก์ไปชนรถผู้อื่นเสียหายเนี่ยเป็นการกระทำนอกเหนือ ภาระงานที่ระบุไว้ในสัญญาค้ำประกัน ผู้ค้ำประกันไม่ต้องรับผิดตามสัญญาลองดูคำพิพากษาฎีกาที่ 1721/2529 คดีนี้ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า จำเลยที่หนึ่งทำงานเป็นนักการ โรงแรมของโจทก์ โดยมีจำเลยที่สามเป็นผู้ค้ำประกันความเสียหายอันเกิดจากการทำงานของจำเลยที่หนึ่ง ต่อมาโจทก์เลื่อนตำแหน่งให้จำเลยที่หนึ่งทำหน้าที่เป็นพนักงานเก็บเงินในห้องอาหาร โจทก์ให้จำเลยที่หนึ่งหาผู้ค้ำประกันจำเลยที่หนึ่งก็จัดให้จำเลยที่สี่เป็นผู้ค้ำประกัน ต่อมาจำเลยที่หนึ่งก่อให้เกิดความเสียหายแก่โรงแรมของโจทก์โจทก์จึงฟ้องจำเลยที่หนึ่งผู้ทำละเมิดฟ้องจำเลยที่สามในฐานะผู้ค้ำประกันเดิมและจำเลยที่สี่ในฐานะผู้ค้ำประกันคนใหม่ให้รับผิดชอบ คดีนี้ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าการที่โจทก์ได้ให้จำเลยที่สี่เป็นผู้ค้ำประกันจำเลยที่หนึ่งนั้น มันแสดงให้เห็นชัดแจ้งเต็มตาอยู่ว่า โจทก์ไม่มีความประสงค์ให้จำเลยที่สามผู้ค้ำประกันเดิมต้องผูกพันตามหนังสือรับรองต่อไปอีกแล้วจำเลยที่สามจึงไม่ต้องรับผิดต่อโจทก์ในการที่จำเลยที่หนึ่งไปกระทำละเมิดต่อโจทก์นะครับ คำพิพากษาฎีกาที่ 5720/2533 คดีนี้ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าจำเลยที่หนึ่งเข้าทำงานเป็นพนักงานของโจทก์ในตำแหน่งพนักงานรักษาความปลอดภัย จำเลยที่สองเป็นผู้ค้ำประกัน โดยสัญญาค้ำประกันมีข้อความว่า เมื่อจำเลยที่หนึ่งได้เข้าทำสัญญาเมื่อจำเลยที่หนึ่งได้เข้าทำงานในธนาคารแล้วภายหลังได้หลบหนีหรือฉ้อฉลยักยอกหรือทำให้ธนาคารได้รับความเสียหายหรือสูญเสียทรัพย์สิน ไม่ว่าประการไหนก็แล้วแต่ จำเลยที่สองผู้ค้ำประกันตกลงชดใช้เงินให้แก่โจทก์ ต่อมาครับปรากฏว่าจำเลยที่หนึ่งหลอกลวงให้ลูกค้าลงชื่อในใบถอนเงินแล้วนำไปถอนเงินเอาไปเป็นประโยชน์ส่วนตน โจทก์ต้องรับผิดชอบต่อลูกค้าโจทก์จึงฟ้องจำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สองในฐานะผู้ค้ำประกันให้รับผิด คดีนี้ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าจำเลยที่สองผู้ค้ำประกันการทำงานในตำแหน่งพนักงานรักษาความปลอดภัยเท่านั้นนะครับ เมื่อจำเลยที่หนึ่งไปกระทำละเมิดนอกตำแหน่งหน้าที่ของพนักงานรักษาความปลอดภัยจำเลยที่สองในฐานะผู้ค้ำประกันเขาก็ไม่ต้องรับ
ฝนพรมหน้าหน่อไม้ หน้าทางที่เต้าคั่วชา เสียงไก่ป่าขัน ตะวันโผล่พ้นภูผา